สาธิตมอดินแดง ถ้าเราเข้าไปก่อน 2 4 5 ได้ก็ถือว่า ทะลุเป้าหมายเกินคาดเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ซ้อมเลย นะครับ The plan is no plan แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะชนะตึงได้หรือเปล่า ออกมาข้างนอกนี่แบบโอ้โหโคตรเย็นนะฮะ ในส่วนของสถิติ overall มาราธอนนี้จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 18 นาทีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หอกาญจนาภิเษกนะครับรับ bib ขอนแก่นมาราธอน 2025 ไปกัน หอพักอยู่นี่นะครับ ในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นเย็นวันศุกร์นะครับ ผมจะมารับ bib ของ fun run ที่จะวิ่งเช้าวันเสาร์แล้วก็จะมีฮาล์ฟมาราธอนที่วิ่งในวันอาทิตย์มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็ค bib กันต่อ ตรงโต๊ะแดงนะฮะ อันนี้ก็เป็นป้าย backdrop ในการถ่ายรูปไป ขอตัดภาพมาดูบรรยากาศการวิ่ง fun run ในเช้าวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ ปีนี้ผมจะลงวิ่ง fun run ในวันเสาร์ที่ 11 ก่อน แล้วก็ลงวิ่งฮาล์ฟมาราธอนในวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ ส่วนแผนเดิมเนี่ย การปล่อยตัวของ fun run เขาจะปล่อยตัว 7 โมงเช้านะครับ แต่ปีนี้อากาศเย็นมากนะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ปล่อยตัวกันประมาณเกือบๆ8โมงเช้าเพื่อรอให้อากาศอุ่นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ 15 องศานะครับ ก็ยังเย็นอยู่ดีเอาไปกัน
ซึ่งแน่นอนนะคะในวันนี้เองนะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากหลากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะพร้อมทั้ง
และความพิเศษนะครับ ปีนี้ขอนแก่นมาราธอนเนี่ย ในส่วนของระยะ fun run วันเสาร์เขามีการเพิ่ม Elite มาราธอนนะครับสำหรับคนที่อยากจะวิ่งแบบไวๆจวดๆนะครับ ของเราก็เดินวิ่งเพื่อสุขภาพไปเรื่อยๆก็เข้าเส้นชัยกันไปตามระเบียบ หลังเข้าเส้นชัยมาก็คิดว่าทำไมเราไม่นอนอยู่บ้านวะเนี่ย ถึงจะเป็น fun run แค่ 5 กิโล แต่ว่าน้ำดื่มอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่บรรยากาศวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 นี่คือระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ปีนี้ผมมาไวหน่อยนะครับ เพราะว่าแฟนมาส่ง ก็จะมีเวลาทำให้ได้มีการเตรียมความพร้อมมีการวอร์มได้นานขึ้นนะครับ ผมก็เรียกว่าปีนี้ผมวิ่งได้ยาวมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ลงฮาล์ฟมาราธอนมาวิ่งดีกว่าตอนที่ซ้อมซะอีกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำการปล่อยตัวแล้วนะครับ ความอลังการนะครับ มีการจุดพลุด้วยธรรมดาซะที่ไหนเล่า ตอนนี้เวลาตี 4นะครับ เริ่มปล่อยตัวแต่เสียงพลุเนี่ยจะไม่ดังนะครับ เพราะว่าไม่รบกวนชาวบ้าน และดูคล้ายงาน UTMB นะครับ แต่นี่คืองานวิ่งถนนนะครับ ก็เป็นปกตินะครับของนักวิ่งแนวกลางค่อนไปแนวหลังนะครับ ผมกว่าจะถึงจุดสตาร์ทเนี่ยก็นานอยู่นะครับ เดินไปเรื่อยๆ ปีนี้ก็จะมีการปรับจุดเลี้ยวนิดนึงนะครับ เดิมจะเลี้ยวซ้ายเนาะไปลงมากรุงเทพ ปีนี้ขอนแก่นมาราธอนปรับมาเป็นเลี้ยวขวาก่อนนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นที่หน้าประตูสีฐานมขออกมา นี่คือสปอนเซอร์นะครับ Ving รองเท้าแตะนะครับ ออกรุ่นใหม่มาด้วย แชมป์ปีนี้ก็ใส่รองเท้าแตะของ Ving นะครับผมตามไปดูกันในคลิปนี่แหละ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับแซง pacer 2.45 ขึ้นมา แล้วก็มาถึงสี่แยกสามเหลี่ยมนะครับสี่แยกอุโมงค์ขอนแก่นนะครับ ก็ตามปกตินั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปนะครับ แล้วก็ลงเนินก่อน แล้วก็ขึ้นเนินสลับกันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผม ถ้าอยากดูเส้นทางชัดเจนกว่านี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปปีที่แล้วได้นะครับ คราวนี้ผมเริ่มเจออาการเจ็บ ITB มาตั้งแต่กิโลที่ 2 เข้ากิโลที่ 3 นะครับ ก็ลอง jog ไปเบาๆเรื่อยๆ แต่ว่าข้างทางเนี่ยมีกองเชียร์ออกมาสู้หนาวกันแบบนี้เลยนะครับ ปีนี้ก็เรียกว่าคึกคักมากๆเลยนะครับ ได้ยินว่าของทางฟูเนี่ยคึกคักกว่านี้ซะอีก ตอนนี้ก็มาจนถึงแยกกังสดาลนะครับ น้องๆนักศึกษาออกมาเชียร์กัน
ถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะฮะ มีกองเชียร์มากๆ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนเมษามาปีนี้ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ ก็มีวิ่งเมื่อวาน 5 กิโลนั่นแหละก่อนมาลงเนี่ยก็ jog ไปเรื่อยๆจนถึงกิโลที่ 6 นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้หยุดเดินเลยนะ ก็ jog ตามคนข้างหน้าไปเรื่อยๆ ผ่านมาจนถึงกิโลที่ 9 ก็คิดว่าน่าจะไหวแหละ อาการเจ็บมันก็แบบเริ่มมีหายๆไปบ้าง ผมก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ของเชียร์นี่ก็บิ้วกันสุดๆนะครับ อย่ากดดันดี ใกล้ถึงจุดกลับตัวกิโลเมตรที่ 10 นะครับ เราก็จะเริ่มสวนกับนักวิ่งแนวหน้าแล้วนะครับ ก็จะมาสวนกับ pacer 2.15 นะครับ ส่วน elite สวนกลับไปตั้งแต่ประตูมอดินแดงแล้วนะครับ
2 ชั่วโมง
จุดกลับตัวปีนี้ก็เปลี่ยนนะครับ
ตี 5:18 นาทีครับถึงจุดกลับตัว ปีนี้ก็เปลี่ยนจุด ออกตัวนะครับ จากเดิมที่ ออกตัวแล้วก็วิ่งเลี้ยวซ้ายลงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นวิ่งขวาย้อนกลับที่ประตู ศรีฐานก่อน แล้วก็จุดกลับตัวเปลี่ยนจาก ตรงนี้นะครับ มาอยู่แถวแถวไทยวัสดุข้ามสะพาน ทางเลี่ยงแล้วก็กลับตัว ครับ ตอนนี้ตี 5:26 นาทีนะครับผ่านมาแล้วประมาณ 12 กิโลเมตร ITB มากับกิโลที่ 3 แล้วก็จุดกลับตัว ประมาณกิโลเมตรที่ 10 ถึง 11 นะครับ ไปกันต่อ
ตอนนี้อาการ ITB กลับมาอีกแล้วนะครับผมเจ็บ2ข้างเลยทั้งซ้ายขวาเริ่มเหนื่อยละ ผมก็จะเริ่มออกกล้องบ่อยสักหน่อย
โอ้ ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ แต่เจ็บเข่า ตอนนี้ประมาณเกือบๆตี 5:30ถึงกิโลเมตรที่ 12 กิโลเมตรที่ 12ไปกันต่อ มีกองเชียร์นะครับ
เริ่มต้นอีกทีก็จบที่ความช้
ตอนนี้เวลา 5:35นะครับ มาถึง โลตัสเอ็กต้าขอนแก่น เดี๋ยวจะปรับแผนนิดหน่อย ขอเข้าน้ำก่อนปวดฉี่มาก แล้วก็ เดี๋ยวเจล ผมจะยังไม่เติม เดี๋ยวรอไว้สักประมาณ 5 กิโลสุดท้ายแล้วกัน ตรงนั้นน่าจะหมดแล้วเพราะว่าเนินเยอะมากนะครับ ไปกัน ตอนนี้ pacer 2.45 ก็แซงไปแล้วนะครับ ส่วนของเรา The plan is no plan ไปเรื่อยๆ กิโลเมตรที่ 13 ครับ จากสำนักน้ำบาดาลขอนแก่นเขต 4ครับ ครับ ตอนนี้ก็ 5:45 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณ กิโลเมตรที่ 13 ออกมาหน่อยๆจะเข้ากิโลเมตรที่ 14 สิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือสเปรย์ อัดมาเยอะๆทั้งสองข้างเลยเจ็บ ITB มาก
ตามที่บอกตอนต้นคลิปนะครับ ปีนี้กองเชียร์มาเยอะมากไม่ค่อยเหงาแล้วนะครับขอนแก่นมาราธอน
ครับ ตอนนี้ 5:52ผ่านมา 13 กิโลผมยังไม่เจอเกลือแร่นะ ตอนนี้อยู่กันที่ หน้าสาธิตมอดินแดง สาธิตมอดินแดง สาธิตมอดินแดงครับกิโลเมตรที่ 13 เข้า 14 ตอนนี้เข้ามาที่ประตูมอดินแดงนะครับ จริงๆไม่อยากข้ามไปฝั่งนู้นนะอยากจะไปหาสเปรย์ อัดเข้ามาให้เต็มสองเข้าเจ็บ ITB โคตรๆเลย เดี๋ยวดูของฝั่งเราว่าจะมีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวสักหน่อยน่าจะต้องเติมเจลแล้วนะครับ นี่ก็จะเข้ากิโลที่ 14 ละ ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมง55นาทีนะครับ ประมาณ 5:57 นาที ตอนนี้ก็มาถึงคอมเพล็กซ์มขนะครับข้างหน้าจะเป็นสนามฟุตบอลกลางสนามกีฬากลางสเปรย์ผมว่าไม่น่าเจอแล้วเดี๋ยวปรับแผนเป็นเติมเจลกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้6:14 นาทีนะครับ เหลือตอนนี้เข้ามาแล้ว10ผ่านมาแล้ว17กิโลเมตรก็ประมาณ4กิโลเมตรนะครับถ้าเราเข้าไปก่อน2 4 5ได้ก็ถือว่า ทะลุเป้าหมายเกินคาดเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ซ้อมเลย นะครับ The plan is no plan แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะชนะตึงได้หรือเปล่า30นาทีที่เหลือนะครับ กับระยะทาง4กิโล ลองดูกัน เข้ามากิโลเมตรที่17 ลองดู ตะกี้ก็มี เติมข้าวต้มมัดไป2อันเลยแต่ว่าที่พลาดไปก็คือเผลอโยนเจลทิ้งไปกับซองข้าวต้มมัดเปลือกข้าวต้มมัดนะครับเรียบร้อย ตอนนี้ 6:17 น.นะครับอุณหภูมิ น่าจะต่ำสุดแล้วแหละตั้งแต่จัดแข่งมาตอนนี้10องศาเซลเซียสนะครับ ระยะทางอีก4กิโลเมตร ตอนนี้ผ่านมาแล้ว18กิโลเมตรนะครับสเปรย์ค่อยอยู่ไหน ยังไม่เจอ แต่ข้างหน้าน่าจะมี ผลไม้มีพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็เดี๋ยวไปเติมกัน ตอนนี้ 6:22 ผมก็ไม่รู้พอผมตั้งแผนอะไรไว้นะครับไม่มี แต่ในใจก็อยากจะได้ซับ 2.45 อยู่นะ ก็ลองดูอีกประมาณ20นาที3กิโล แต่ตอนนี้เจ็บ ITB มากข้างซ้ายมาตั้งแต่กิโลเมตรที่3มาเรื่อยๆ เดี๋ยวเรากองซ้อนกองเขาทีนะช่องอะไรไม่รู้ไปได้กันได้แหละ 6:23 น.นะครับตอนนี้มาถึงวงเวียนตึกอธิการ แล้วก็จะเป็น สนามอุทยาน คิดชื่อไม่ออก เหนื่อย วงเวียนตึกอธิการมข.ข้างหน้า สนามอุทยานเกษตรนะครับแล้วก็จะเข้าหอการ สเปรย์ยังไม่ได้ต้องการสเปรย์มากเลย ตอนนี้ 6:31 นะครับกิโลเมตรที่19ผ่านมาแล้ว อีก2กิโล เริ่มเหนื่อย จริงๆการเดินในเลสนานๆมันไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะชินเราต้องวิ่งกันละ คุณยายสู้ๆครับเก่งมากเลย <laughs> เก่งมาก จริงๆตรงนี้มันถิ่นเรานะ สนามซ้อมแล้วเนี่ย อีกนิดนึงจะถึงหอการนะครับ จะยองไม่ได้ ไปกัน ตอนนี้ 6:37 น.เข้ามาถึงกิโลเมตรที่20นะครับ อีกกิโลเมตรสุดท้าย ข้างหน้านี้ก็จะถึง จุดเลี้ยวสุดท้ายตรง คณะนิตินะครับ กิโลเมตรสุดท้าย 6:40 แล้วนะครับ อีก5นาที กับไม่กี่ร้อยเมตรละ ในส่วนของ pacer 2.45 ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ก็น่าจะอยู่ข้างหน้าแล้ว เวลาเหลือประมาณ 5-6 นาที ราวๆนี้ ข้างหน้านี้คือ คณะนิติแล้วก็ สาธิตศึกษาศาสตร์ แล้วสายด้านหน้าเราก็จะเข้าสู่ข้างศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกแล้วก็จบเลย สำหรับภารกิจวันนี้ เข้ามากับ pacer 2.45 พอดีนะครับ ก็ทำได้ วันนี้เข้ามาที่ 2.45
ในวันที่อากาศเย็นจัดแบบนี้นะครับถุงมือเนี่ยมีประโยชน์มากๆไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้แค่ถุงมือไหมพรมถักแบบคู่ละ20อย่างเงี้ยก็เอาอยู่แล้วนะครับช่วยได้มากจริงๆทำให้มือไม่ชานะครับอันนี้มีผลมากๆเลยอย่างที่ผมใช้เนี่ยก็หาซื้อได้จากร้าน20 บาททั่วไปนี่แหละครับก็จะมียางที่ทำให้ช่วยจับมือถือถ่ายคลิปแบบไม่ลื่นแล้วก็กันหนาวได้ด้วยนะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยผลประกอบการก็เกินคาดมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมเลยแต่ว่าลงมาแล้วก็วิ่งยาวไหลไปได้ทั้ง10 กิโลนะครับแต่ว่าอย่าไปหาทำนะครับเพราะมันบาดเจ็บอย่างแน่นอน ก็แต่ละคนเนี่ยสภาพร่างกายไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ และสิ่งแรกเลยหลังจากที่รับเหรียญรับเสื้อกันมาเรียบร้อยนะครับที่ผมจะทำหลังจากเข้าเส้นชัยทุกครั้งก็คือหาน้ำหาเกลือแร่เติมก่อนแล้วก็ไปหาจุดที่ยืดเหยียดขาก่อนนะครับก็ใช้เวลายืดเหยียดนานสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาถ่ายคลิปกันตอนนี้ผมได้เกลือแร่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับไปยังบริเวณทางเข้านะครับเพื่อหาจุดยืดเหยียดแล้วก็เริ่มถ่ายบรรยากาศเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะพาเดินดูบรรยากาศงานละคราวนี้ว่าหลังจากเข้าเส้นชัยแล้ว
ตอนนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศในส่วนของบริเวณหน้างานนะครับว่า
ในบริเวณงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ในจุดที่ให้รางวัลมอบรางวัลเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ดูไปด้วยกันไปกัน
มีอะไรกันบ้างนะครับตามไปดูกัน
จุดที่เรายืนอยู่นะครับจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกจะเป็นด้านหลังของศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกขอนแก่นนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ซุ้มผู้สนับสนุนนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ไปดูกัน
ของขอนแก่นมาราธอนเนี่ย layout ก็จะเหมือนกันทุกปีนะครับด้านขวามือก็จะเป็นบูธน้ำบูธเกลือแร่นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นจุดที่มีบริการนวดแล้วก็แช่น้ำแข็งของน่าจะคณะเทคนิคการแพทย์หรืออะไรสักอย่างของทางมข.นั่นแหละนะครับจำไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยพอเดินเข้าไปอีกสักหน่อยนะครับตรงบริเวณเลี้ยวขวาแรกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาจะมอบรางวัล top 100นะครับปีนี้เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์ตุ๊กตาน้องแขวคล้ายๆของขอนแก่น21นะครับเพราะว่าผู้จัดเนี่ยเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ถัดไปก็จะมี photo booth นะครับเป็นจุดให้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ขวาสุดเลยบนบริเวณลานจอดรถเนี่ยจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดอาหารนะครับแล้วก็ในศูนย์ประชุมจะเป็นจุดที่เขามอบรางวัลกันนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นรางวัล top 100นะครับ ไปดู top 100เขารับตุ๊กตาจะเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์ นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะตุ๊กตาไดโนเสาร์ของ top 100แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีในส่วนของเวลาจาก Official เข้ามาแปะที่บอร์ดนี้นะครับ จะเป็น top 100ในส่วนของมาราธอน half แล้วก็มินินะครับจะอยู่บริเวณด้านนี้ top 100อยู่บอร์ดนี้ แล้วก็รับตุ๊กตากันที่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นบูธถ่ายรูปนะครับก็จะมีเวลาโชว์กับชื่อกับ bib ของเรานะครับ ก็เหมือนวันรับ bib นั่นแหละนะครับผมก็ถ่ายกับสถิติของตัวเอง วันรับ bib ก็จะมีชื่อนะครับคราวนี้ก็จะมีตัวเลขเวลาขึ้นมาละ ส่วนทางด้านนู้นที่เต็นท์ไฟสว่างก็จะเป็นเต็นท์อาหารนะครับ ด้านบริเวณตรงกลางตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นป้ายนะครับอันนี้เป็นป้าย Race Map นะครับแล้วก็ด้านในหอประชุมเขาก็จะมอบรางวัลต่างๆกันนะครับ แล้วก็เช่นเดิมภารกิจของเราก็จะไปตามหานักวิ่งเจ้าถิ่นนะครับวันนี้มี2ท่านลง full ทั้งคู่เลยนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่1แล้วก็รุ่นเล็ก1นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจะเข้ามาที่เท่าไหร่
ในเรื่องของอาหารเนี่ยปีนี้ดีมากนะครับเอาไปเลย10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มนะครับเหมือนกับยกเอาตลาดนัดตลาดเปิดท้ายมอขอมาตั้งเอาไว้ปรุงสดร้อนๆก็มีแต่แอบเสียดายที่ให้คูปองมาน้อยเพราะว่าของมันน่ากินเยอะแยะไปหมดเลย
ไปเดินดูบรรยากาศงานกันนะครับ ครับคราวนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศในส่วนของการมอบรางวัลที่ด้านในหอประชุมนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัลในส่วนของกลุ่ม elite ต่างๆนะครับที่บริเวณด้านในหอประชุมนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกัน
ตอนที่เดินเดินอยู่เนี่ยก็โคตรจะหนาวเลยนะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 13-14 องศานะครับภาษาอีสานจะบอกว่าหนาวจนสักแงกๆผมก็เลยเข้ามาหลบหนาวอยู่ในบริเวณด้านในหอประชุมนี่แหละครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย
ใครเป็นใครบ้างก็จะประมาณนี้นะครับ
สำหรับแชมป์ขอนแก่นมาราธอนปีนี้อยู่ที่2ชั่วโมง18นาทีนี่เขาใส่รองเท้าแตะมาราธอนวีอิงนะครับชื่อรุ่นนิรันดร์เป็นตัวที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับแรงจัด
ก็เช่นเดิมนะครับพอวิ่งกันจบแล้วก็มารายงานตัวกันด้านในหอประชุมเพื่อรอรับรางวัลนะครับผม คือปกติในศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับอากาศจะเย็นมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ตอนนี้นะครับผม เวลา 7:30 นเนี่ยข้างนอก12องศานะครับข้างในนี่กลายเป็นอุ่นขึ้นมาเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะ ในส่วนของสถิติ overall มาราธอนนี้จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 18 นาทีนะครับ เป็นเคนยาแล้วก็เอธิโอเปียก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแหละเพราะว่าอาจจะอากาศเย็นด้วยประมาณ 10 องศานะครับ 13 12 10 ลงมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของสถิติคนไทยนะครับ มาราธอนนี้อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 37 นาทีนะครับ อันดับ 2 นี่โค้ชหมีนะครับเจ้าถิ่น 2 ชั่วโมง 38 นะครับ สำหรับฮาล์ฟมาราธอนนี้จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 3 นาทีนะครับ มินิมาราธอนอยู่ที่ 35 นาทีนะครับ เคนยา แล้วก็อันนี้ overall นะครับที่ 2 3 จะเป็นคนไทย 37 นาที 38 นาที อีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มมอบรางวัลกันนะครับ ของเรานี่ก็มาหลบหนาวนะครับ ผมรอแฟนรับกลับบ้านนะไม่ได้มีอะไร ส่วนนักวิ่งเจ้าถิ่น2ท่านนี้ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับ น่าจะแวะซื้อมาหากันอยู่ครับ นักวิ่งวัย 70 นะครับผม ก็เคยเจอประมาณนี่น่าจะครั้งที่2นะที่เจอ
ผู้ชนะเลิศครับ สำหรับฟูลมาราธอนนะครับ และเงินรางวัลครับประจำตำแหน่งชนะเลิศครับ
จะเป็น overall มาราธอนนะครับ
แสดงความยินดีกับทั้ง 3ลำดับเลยนะครับจากประเทศเอธิโอเปียและก็เคนยาครับ
อันดับ 1 2 3 นะครับผม
ขอลาไปกับบรรยากาศช่วงท้ายของขอนแก่นมาราธอน 2025 นะครับ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ